สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวินเทสตอรี่นะคะ วันนี้เราจะมาทำหวย FC นะคะ หวยงวดนี้มันออก เมื่อกี้นี้มันออก 8 845ใช่ป่ะ 845 กับ 093 093เนาะกับ14นะคะ เราก็นับมา1แต้ม นับมา3แต้มนะคะ ก็จะได้6 6กับ9นะคะเนาะ ว่าประกาศเขาคือบ่ออก เปลี่ยนทางไมค์ก่อนมันบ่ออกมันบ่ฟังนี่ ได้69นะคะเนาะ กับตัวนี้ก็จะได้70นะคะ69เนาะข้างล่างก็นับมา3แต้มนะคะเนาะ ตัวนี้ได้69กับ ตัวนี้นับมา4ก็5ก็6ก็7นะคะก็ได้7เนาะ7แล้วก็8 9 0นะคะ ตัวนี้ก็จะตัวนี้มันเป็น3ใช่ไหม3แล้วก็นับมา3แต้มนะคะ4 5ก็ใส่เลข6ก็6ก็นับไปอีก3แต้มนะคะ7 8 9ก็ใส่เลข9เนาะ ใช่ไหม นี่นะคะใส่เลข9ก็บวกกับเลขกำลังวันมานะคะเนาะ เลขกำลังวันมา วันมันออกกับวันตรงกับวันศุกร์นะคะเนาะวันที่30ก็กำลังวันก็เป็นเลข6นะคะเนาะ ก็กำลังวันก็เลขกำลังวันนี้ จะเป็น6นะคะเนาะ แต่กำลังวันนี้บางทีก็ออกบางทีก็เข้าบางทีก็ไม่เข้านะคะแล้วแต่บางคนชอบนะคะเนาะอันนี้ก็จะเป็น06นะคะเนาะก็เอาเลขกำลังวันมาใส่นะคะ1ตัว บางทีก็เข้าบางทีก็ไม่เข้านะคะเลขกำลังวันเนาะค่ะสาวินก็คืออันนี้เป็นแนวทางสำหรับการ เสี่ยงดวงนะคะเนาะท่าน FC ท่านไหนต้องการที่จะเสี่ยงดวงก็ลองเสี่ยงดวงดูนะคะเนาะก็จะได้มาประมาณนี้นะคะเนาะ นี่แหละ จริงๆก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้นะคะเนาะ69แต่สาวินเนี่ยชอบ69มากนะคะเนาะเพราะว่ามันจะได้ตัวนี้ก็มา69ใส่บวกกับเลขกำลังวันก็จะเป็น69เหมือนกันนะคะเนาะแล้วก็70นี่ก็ชอบแล้วก็บางทีอาจจะชอบ76ด้วยนะคะเนาะก็ให้ซื้อสับกันวนไปวนมาภายในตัวนี้นะคะเนาะวนไปวนมานะคะเนาะให้ซื้อวนเอานะคะเนาะอยู่ในนี้ละ แล้วแต่ดวงนะคะเด้อพี่น้อง FC ค่ะ แล้วแต่นะคะแล้วแต่ค่ะดวงใครดวงมันนะคะเลขมันจะอยู่ในนี้แหละนะคะเนาะอันนี้เป็นแนวทางนะคะแนวทางในการ เสี่ยงดวงนะคะเนาะก็จะเป็น นี่แหละ69 696นะคะเนาะบางที่ประมาณนี้ล่ะสาววินกับอันนี้เป็นแนวทางนะคะเนาะ เป็นแนวทางในการเสี่ยงดวงของแต่ละท่านนะคะเนาะลองเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องสาววินกับเมื่อกี้นี่กับเข่าอยู่นะคะเนาะเข้า14อยู่นะคะเนาะกะลองเบิ่งค่ะแล้วแต่ดวงเด้ออันนี้ก็ดวงไผดวงมันนะคะทำให้ดูมาหลายรอบแล้วนะคะเนาะก็เข้าอยู่นะคะเนาะกับ70นะคะเนาะ70นะคะซับเอาอยู่ในนี่ละค่ะเลขอยู่ในนี่ละ สับเอานะคะเนาะสลับไปสลับมา70ซับหน้าซับหลังเอาเนาะ706นะคะเหมือนกันนะคะเลขกำลังวันก็คือจะมี6นะคะเนาะมันตรงกับวันศุกร์นะคะเนาะมีเลขกำลังวันด้วยกำลังวันนี้มันบางทีก็เข้าบางทีก็ไม่เข้านะคะเนาะ ก็นี่แหละ เลขก็จะประมาณนี้เนาะ ก็วงเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อมักตัวใดก็ซื้อเอาภายในนี้ละ เนาะ มักตัวไหนก็ซื้อเอาตัวนั้นแหละค่ะพี่น้องภายในนี้ละออกแน่ๆค่ะพี่น้องภายใน3ตัว4ตัวนี่แหละดิ ออกซับเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อสลับเอานะคะเนาะ ก็สับหน้าสับหลังเอานะคะมันออกแน่ๆนะคะเชื่อสาววินนี่มันออกมาหลายงวดแล้วนะคะเนาะ สาววินทำทุกงวดก็ออกทุกงวดแต่เราไม่ค่อยได้ทำนะคะเนาะอันนี้เป็นแนวทางนะคะเนาะก็แล้วแต่ ดวงแล้วแต่บุญวาสนาของไผของมันนะคะเนาะผู้ใดมีบุญก็สิได้หลายอยู่ ผู้ใดบ่มีบุญก็บ่ถือกเนาะอันนี้ก็ได้แล้วแต่บุญแล้วแต่โชควาสนาของไผของมันเด้อ สาววินก็ลองเสี่ยงดวงดูแล้วนะคะเนาะลองซื้อลอตเตอรี่มาแล้วนะคะเนาะบางที่ก็ แล้วแต่ดวงคือกันละสาววินก็บ่ฮู้เนาะอันนี้เป็นเลข9นะคะเนาะ เขียนบ่งามปานใดดอก ปากกาคือสิเบิดนี่ล่ะกระดาษก็บ่มีแหมคนนี้ เนาะ ไม่ได้ทำย้อนหลังให้ดูนะคะเพราะว่าคลิปย้อนหลังมีเยอะแล้วก็เลยว่าถ้าใครอยากรู้ว่า